ยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูมีนนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา ม.2 ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีนก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องเพศกับวัยรุ่นค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยในวัยรุ่นนะคะก็มีได้หลากหลายนะแล้วก็มันก็จะมีผลกระทบด้วยนะคะแล้วก็มีปัญหาที่ตามมาด้วยนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันปัญหาที่เราจะพบได้นะคะอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นทางด้านร่างกาย พอเมื่อเกิดการมีเพศสัมพันธ์กันไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ย หลังจากการที่ตั้งครรภ์ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีบุตรได้เนาะ มีบุตรที่มีความผิดปกติก็ได้ด้วยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเมื่อเวลาที่เราแบบว่าร่างกายเราอาจจะไม่พร้อมหรือว่าเราไปทานรับประทานอะไรที่แบบว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองอะเนาะมันก็จะทำให้ มีผลกระทบต่อบุตรได้นะคะแล้วก็อาจจะมีนำไปสู่ของการทำแท้งได้นะคะ ซึ่งการทำแท้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเนาะแล้วก็มีอันตรายถึงชีวิตเลยด้วย นะคะนอกจากทางด้านร่างกายแล้วเนี่ยทางด้านจิตใจและอารมณ์เนี่ยก็ส่งผลด้วยนะคะอย่างเช่นเราก็จะมีความวิตกกังวลเนาะว่าคนอื่นเนี่ยจะรู้หรือเปล่านะว่าเราแบบว่ามีเพศสัมพันธ์มาหรือว่ามีการตั้งครรภ์นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยก็นำไปสู่ถึงการแบบภาวะซึมเศร้าเนาะเสียใจซึมเศร้าได้เลยนะคะแล้วก็ส่งผลกับการเรียนเพราะว่าก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีสมาธิในการเรียนค่ะ ค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบนำไปสู่ถึงด้านของครอบครัวแล้วก็สังคมด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้ก็จะรู้สึกแบบว่าผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะหรือว่าบุคคลเนี่ยรอบข้างที่รู้เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าดูหมิ่นหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเสียใจด้วยเหมือนกันประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาดูกันนอกจากเรื่องที่กล่าวไปทั้งหมดนะคะก็อาจจะส่งผลไปถึงเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าโรคติดต่อนะที่เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยของคนไทยนะ ก็จะมีพบว่ามีทั้ง โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆค่ะอย่างเช่นซิฟิลิสนะคะหรือว่าโรคเอดส์นะคะแต่ว่านอกจากเรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ยังจะมีเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจต่างๆด้วยเนาะอย่างเช่นโควิด -19 นะคะที่เรากำลังพบเจอปัญหากันอยู่ณปัจจุบันนะ
โรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ เป็นโรคที่ติดต่อโดยการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่เป็นโรคผ่านการแลกเปลี่ยนสารคัดหลั่งของร่างกาย เช่น ของเหลวจากช่องคลอด น้ำอสุจิ สามารถส่งผลกระทบที่ร้ายแรงต่ออวัยวะ ร่างกายอื่นๆได้ โดยจำแนกตามชนิดของเชื้อสาเหตุของโรคดังนี้ค่ะ อย่างเช่น เชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคหนองใน โรคซิฟิลิส โรคติดเชื้อคลาไมเดีย หรือชนิดของเชื้อไวรัส ก็จะทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อย่างเช่น หูดหงอนไก่ โรคเริม โรคหูดข้าวสุก โรคไวรัสตับอักเสบบี ซึ่งสามารถส่งผลกระทบที่ร้ายแรงต่ออวัยวะร่างกายอื่นๆได้ค่ะ และเชื้อรานะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เกิดการอักเสบของช่องคลอดและปากมดลูกที่เกิดจากเชื้อราค่ะ โดยนะคะเราก็จะมีหลักการป้องกันโรคติดต่อจากเพศสัมพันธ์ดังนี้นะคะ หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร หรือมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยด้วยการใช้ถุงยางอนามัย และหลีกเลี่ยงสถานที่หรือสิ่งกระตุ้นทางเพศ อันจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร และไม่มีพฤติกรรมสัมสอนทางเพศ และหยุดความเชื่อที่ผิดว่ามีเพศสัมพันธ์เพียงครั้งเดียวไม่ทำให้เกิดโรคค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูโรคเอดส์กันนะคะ โรคเอดส์นะคะเกิดจากเชื้อไวรัส ชนิด ก็คือ HIV นั่นเองนะคะ HIV เนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายของเราเนี่ยบกพร่องไปนะคะซึ่งพอภูมิคุ้มกันเราต่ำเนี่ยร่างกายเราก็เป็นยังไงคะไม่สามารถที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีพวกโรคฉวยโอกาสต่างๆเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดเป็นทำให้ร่างกายเราอ่อนแอได้นะคะอย่างเช่นโรคอะไรบ้างอย่างเช่นวัณโรคหรือว่ามะเร็งบางชนิดนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเราติดเชื้อ HIV หรือไม่นะคะหรือว่าคนคนนั้นติดเชื้อ HIV หรือเปล่านะคะเราทำได้โดยนะคะในการตรวจแอนติบอดีค่ะ หลังจากที่ได้รับเชื้อไปแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ เมื่อได้รับเชื้อไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้แสดงผลในทันทีนะมันอาจจะใช้เวลานานอะเป็นหลายปีเลยนะคะกว่าที่จะแสดงผลเนาะ จนสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ได้รับการรักษาเนี่ยก็อาจจะมีการรุนแรงนะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ มันน้องๆมาดูอันนี้กันนะคะ นี่คืออะไรเอ่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์นี้เนาะบ่อยมากเลยนะคะคือโบสีแดงนะคะเป็นสัญลักษณ์เนาะแห่งความหวังของวันโรคเอดส์ค่ะซึ่งวันโรคเอดส์นะคะก็จะตรงกับวันที่1ธันวาคมของทุกปีนั่นเองค่ะ ทำไมถึงใช้โบสีแดงคะเพราะว่าแทนเรื่องของความหวังค่ะ ความหวังในการที่จะหาวัคซีนนะคะมาป้องกันเนาะแล้วก็รักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV นั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมหนูตอบได้นะคะมาฝากนักเรียนทุกคนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะเป็นกิจกรรมพัฒนาการคิดนะคะสู่ศตวรรษที่ 21 ค่ะเดี๋ยวมาดูสถานการณ์กันเลย ในสถานการณ์นะคะจะมีบุคคลอยู่2คนนะคะชื่ออะไรเอ่ย โอกับก้อยใช่ไหมเขาบอกว่าโอกับก้อยเนี่ยเป็นคู่รักกันก็คือเป็นแฟนกันนั่นแหละนะเป็นยังไงคะในช่วงปิดเทอมนะปิดเทอมเนี่ยเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ไปที่ต่างจังหวัดด้วยกัน พอไปที่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยก็ในที่สุดเป็นไงคะไปกัน2คนนะลูก ก็ทำให้มีความเสี่ยงใช่ไหมคะก็มีเกิดการมีเพศสัมพันธ์เกิดกันนะคะเกิดขึ้นนะคะโดยที่โอเนี่ยไม่ได้สวมถุงยางอนามัยด้วยนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปค่ะผ่านไปประมาณ4สัปดาห์ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะก้อยก็รู้สึกว่า ทำไมประจำเดือนไม่มาหรือว่ามาช้าผิดปกติ2คนนี้ก็เลยคุยกันค่ะเดี๋ยวมาดูบทสนทนาของ2คนนี้กันนะคะ คนแรก ก้อยค่ะบ่นบอกว่าประจำเดือนก้อยไม่มาก้อยก็เลยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจ ผลปรากฏว่าก้อยท้อง ก้อยบอกว่าก้อยท้องแล้วนะ แล้วโอตอบว่าไงคะ เป็นไปไม่ได้เรามีอะไรกันแค่ครั้งเดียวไม่น่าจะท้องได้หรอกอย่ามาหลอกกันสิ ก้อยก็บอกอีกค่ะว่าก้อยจะหลอกโอทำไม แล้วเราจะทำยังไงกันดีเราทั้งคู่ยังเรียนกันอยู่เลยนะ ส่วนโอก็บอกอีกค่ะว่าอย่าเพิ่งบอกใครนะ โอว่าก้อยไปทำแท้งไหมเดี๋ยวโอจะพาไปเองโอ้โห จากสถานการณ์นี้ถ้าเป็นก้อยจะตอบยังไงดีคะคิดว่าก้อยควรจะต้องตอบว่ายังไงดี ไม่ไปหรอกนะคะต้องบอกว่าก้อย ก้อยไม่อยากทำอย่างนั้นเลย ก้อยไม่อยากทำอย่างนั้นเลย ก้อยต้องไม่อยากทำอย่างนั้นเลยแน่ๆเพราะว่าอะไรคะ1คือผิดกฎหมายด้วยเนาะการทำแท้งในผิดกฎหมาย2ก็คืออะไรคะเป็นการที่พรากเนาะหรือฆ่าชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะ ถ้าทำแบบนั้นนะคะ ถ้าทำแบบนั้นเนาะ จะเท่ากับ การ เท่ากับการฆ่าชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะ ฆ่าชีวิตคนคนหนึ่ง เลยนะ คะ จากสถานการณ์นี้นะคะเดี๋ยวเราไปตอบคำถามพร้อมกันนะคะ ข้อที่1ค่ะถามว่าเพราะเหตุใดนะคะก้อยถึงตอบไปแบบนั้นคะ เพราะอะไรเอ่ยเพราะการทำแท้งเป็นสิ่งที่ไม่ดี การทำแท้งนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะ เป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่างที่บอกว่าผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งศีลธรรมแล้วก็เป็นการเหมือนฆ่าคนคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีเรื่องของบาปกรรมด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำนะคะห้ามทำแท้งเด็ดขาดเนาะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุใด นักเรียนว่ามาจากสาเหตุอะไรคะ เป็นเพราะว่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนั่นเอง มีเพศ สัมพันธ์ ก่อนวัยอันควร และ เป็นยังไงคะไม่สวมถุงยางอนามัยด้วยก็คือไม่ได้ป้องกันเนาะถ้ารู้จักการป้องกันดีๆเนี่ยโอกาสที่จะตั้งครรภ์ก็จะน้อยลงนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ป้องกันเลยก็เลยทำให้ก้อยเนี่ยตั้งท้องค่ะ ถัดไปข้อ3นะคะนอกจากปัญหาตั้งครรภ์เมื่อไม่พร้อมแล้วปัญหานี้อาจจะก่อให้เกิดปัญหาอะไรตามมาอีก อาจจะเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็ได้นะ โรคติดต่อ ทางเพศสัมพันธ์สมมุติว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเนาะมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อะ แล้วเราไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยค่ะก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้เนาะทั้งคู่เลยนะคะ หรือว่าถ้าตั้งครรภ์แบบนี้เรามองไประยะยาวก็คืออาจจะโดนอะไรคะถูกพักการเรียนระยะนี้ก่อนสักพักหนึ่งก็ถ้าเรามันก็จะส่งผลกระทบต่อด้านของสังคมหรือเศรษฐกิจด้วยนะคะถ้าสมมติว่าตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนาะ ถัดไปนะคะการกระทำของโอแสดงให้เห็นว่าโอเป็นคนยังไงโอบอกว่าให้ก้อยไปทำแท้งเป็นคนยังไงคะ ไม่ค่อยดีเลยนะคะไม่ดีเลยแหละเนาะก็คือไม่มีความ เป็นสุภาพบุรุษด้วยนะคะไม่มี ความเป็น สุภาพบุรุษ และเป็นไงขาดทักษะอะไรอีกคะแก้ปัญหาเป็นไหมแบบนี้แก้ปัญหาไม่เป็นเนาะ ขาดทักษะการแก้ปัญหานะคะ ขาดทักษะการ แก้ปัญหา โอเค แล้วถ้าหากนักเรียนเป็นเพื่อนของก้อยเราจะให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างเราควรที่จะยังไงคะแนะนำก้อยว่า ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ ให้ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ปรึกษา คุณพ่อคุณแม่นะคะหรือผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่นะคะที่ไว้ใจได้เนาะ แล้วก็ห้ามอะไรเอ่ยห้ามอย่างเด็ดขาดเลยก็คือไม่ให้ไปทำแท้งนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมหนูตอบได้ของวันนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ พี่มินนะคะก็มีข้อสอบค่ะเน้นการคิดนะคะมาฝากนักเรียนทุกคนด้วยเดี๋ยวเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย ข้อสอบถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ข้อ1เอดส์สามารถติดต่อจากมารดาสู่ทารกได้ อันนี้ถูกเนาะก็สามารถติดต่อได้นะคะ ถัดไปนะปัจจุบันพบยาและวิธีการรักษาผู้ป่วยเอดส์ให้หายขาดจากโรคได้ปัจจุบันพบหรือยังเอ่ย ยังนะคะเพราะฉะนั้นตอบข้อนี้ละค่ะแต่ว่าเสร็จแล้วยังไม่เสร็จเราไปดูข้ออื่นด้วยปะ ต่อไปข้อ3นะคะผู้ป่วยเอดส์ไม่ได้เสียชีวิตจากเชื้อ HIV แต่เสียชีวิตเพราะโรคแทรกซ้อนอันนี้จริงนะคะเพราะว่าอะไรคะอย่างเช่นโรคอะไรคะวัณโรคใช่ไหมคะหรือว่ามะเร็งบางชนิดเนี่ย ก็จะเกิดได้นะคะแล้วถัดไปค่ะข้อ4ค่ะการใช้มีดโกนหรือกรรไกรตัดเล็บร่วมกับผู้ป่วยเอดส์มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV อันนี้ก็จริงค่ะเพราะว่า มันสามารถที่จะมีเรื่องของเลือดเนาะมีโอกาสปนของเลือดหรือสารคัดหลั่งต่างๆได้นะคะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะเราอย่าไปใช้มีดโกนหรือกรรไกรตัดเล็บนะคะร่วมกับคนอื่นนะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็มีเกร็ดความรู้นะคะมาฝากนักเรียนทุกคนเคยได้ยินไหมว่าระหว่าง HIV กับเอดส์ทำไมมีหลายชื่อจังแล้วมันต่างกันไหมเคยสงสัยไหมคะ จริงๆเราต่างเลยนะคะเราดูในละครใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยโหการที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยต้องแบบป่วยเป็นเอดส์ทันทีเลยใช่ไหมคะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะ เราต้องมาปรับความเข้าใจกันใหม่นะคะ HIV เนี่ยจะเป็น ช่วงแรกเนาะก็คือได้รับเชื้อ HIV มา ซึ่งช่วงนี้ค่ะก็ยังมีอาการไม่ได้เยอะมากนะคะถ้าเราได้รับการรักษาเนี่ยก็จะช่วยได้นะก็คือไม่ได้หายนะคะแต่ว่าก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างปกตินะคะแล้วก็แต่ต้องได้รับการรักษากับแพทย์ตลอดนะHIV เนี่ยค่ะก็จะเป็นยังไงคะจะไปทำลายเนาะตัวภูมิคุ้มกันของเราตัวหนึ่งก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวถ้าเราไม่รับการรักษาอีกเป็นไงคะ พวกโรคฉวยโอกาสต่างๆก็จะเข้ามาแทรกแซงค่ะอย่างเช่นวัณโรคหรือว่าโรคมะเร็งบางชนิดนะคะก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราต่ำลงก็คือจะนำไปสู่การเป็นภาวะเอดส์นั่นเองนะคะภาวะเอดส์เนี่ยก็จะเป็นภาวะที่มีโรคแทรกซ้อนต่างๆเข้ามาแล้วนะ แล้วก็ทำให้เกิด ช่วงที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องนั่นเองค่ะนักเรียนทุกคนนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education